จริงๆแล้วเนี่ยการหาเงินเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าลงแรงแบบที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าลงทุนคุณแพทคุณรู้จักคำว่าซีเรียสไหม คุณรู้จักคำว่าซีเรียสไหม
ไม่ มันต้องมีท่าประกอบไงเวลาดูหนังเวลาดูหนังต้องการท่าประกอบป่ะ
อ๋อ อ๋อมันจะได้อิน
เอ้ยแต่ความหมายที่คุณพูดมันลึกซึ้งคุณอธิบายหน่อย
โอเค คืออย่างนี้เชื่อหรือไม่ว่าเราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาวิธีลงแรงหาเงินคุณเรียนหนังสือคุณสร้าง skill ขึ้นมา
อ่ะ
คุณสร้างความเชี่ยวชาญขึ้นมากับวิชา
ที่ไหนก็สอน แบบนี้ทั้งนั้นอ่ะ
โรงเรียนมัธยมประถมมัธยมมหาลัยอย่างเงี้ยเป็น skill เพื่อใช้แรงหาเงินแล้วก็บอกว่าเนี่ยเมื่อคุณได้ความชุดความรู้อันนี้แล้วออกไปทำงานดีๆเป็นเจ้าคนนายคนซะแล้วเราก็จะไปคิดว่านี่คือวิธีเดียวในการหาเงินแต่มันไม่ใช่ไงแพทเพราะนอกจากลงแรงแล้วเนี่ยมันยังมีลงทุนด้วย
ผมคิดมาเสมอตั้งแต่ผมผมรู้จักการเป็นนักลงทุนนะนะนะครับ
ผมกลัวน้อยหน้าเขา
ไม่ ไม่ตั้งแต่การเป็นนักลงทุนเนี่ยโอเคมันมันเป็นสิ่งที่เราเก็บสะสมด้วยตัวเองเพราะมันมันแทบจะไม่มีที่ไหนสอนว่างั้นเถอะนะครับแล้วมันเป็นสิ่งเดียวที่เศรษฐีก็สอนลูกคือการเป็นนักลงทุน
อืมเออ
เพราะสุดท้ายทุนมันคุมแรงทุกคนไปออกแรงเพื่อจะไปหาทุนถูกไหมแต่จริงๆมันมันคือการเรียนเป็นนายทุนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถามว่าคุณเข้าใจในระบบหรือเปล่าอย่างระบบทุนนิยมเนี่ยพูดง่ายๆไว้ทุนสูงสุดคนที่มีทุนเยอะเงินเล็กดึงดูดเข้าเงินใหญ่เสมอแล้วอำนาจเยอะดึงอำนาจเล็กเข้าสู่นั้นที่ใหญ่เสมอเออคือตรงนี้เราต้องมานั่งศึกษาว่าแล้วระบบตัวทุนนิยมเองเนี่ยการที่ลงทุนเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือนี่บอกมันมีเครื่องมือมากมายที่สามารถที่จะเราเราจะไม่เคยเห็นนะยุคยุคพ่อแม่ที่แบบว่าทำงานแล้วมันแบบไม่ต้องทำอะไรชิวๆแล้วอยู่ได้
อืม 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 ตัวเองเสมออ่า ไม่มีอ่ะ
อยู่แบบอยู่ได้จริงๆอ่ะแต่ยุคนี้มันมีมากขึ้นไงสามารถที่จะวางแผนแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาเขาอยู่ได้โดยที่เขาไม่ต้องทำงานอีกแล้วจริงๆไงแต่คนเหล่านี้มันไม่ใช่แบบว่าเขาเขานั่งอยู่เฉยๆคือเขาก็ไปทำสิ่งที่เขาอยากที่จะทำมันไม่มีกำหนดในในในชีวิตไงซึ่งผมมองว่าตรงนี้แหละที่ที่ไม่ค่อยมีใครคุยกันทุกคนคุยแต่เรื่องแบบลงแรงหาเงินลงแรงหาเงินแต่ไม่มีลงทุนหาเงินไง
จริงๆแล้วนี่อาจจะไม่ใช่แค่การลงทุนอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องสำคัญเลยนะมันมันอาจจะไม่ใช่แค่อีกอย่างหนึ่งที่คุณควรต้องรู้แต่ผมคิดว่ามันคือวิชาชีวิตอีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้ถ้าเราอยากจะรวยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคุณทำงานส่วนใหญ่เนี่ยคุณเป็นฟันเฟืองอันหนึ่งในระบบทุนนิยมแต่เราส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเต็มที่เราจะได้เงินก้อนใหญ่ก็เมื่อเจ้านายเห็นว่าโอเคอนุญาตแต่ถ้าในทางกลับกันคุณก็ยังเป็นฟันเฟืองในการในระบบทุนนิยมอยู่ทำงานต่อไปแต่คุณสามารถลงทุนได้คราวนี้คุณก็ขึ้นมาอยู่ on top ของระบบตลาดทุนคุณเป็นนายทุนย่อมๆได้
ใช่ก็คนที่ลงแรงส่วนใหญ่ทำทำไปยิ่งทำยิ่งติดยิ่งทำยิ่งติดไง
ใช่
แต่คนที่เข้าใจเรื่องการลงทุนยิ่งทำยิ่งหลุดไง
ยิ่งทำยิ่งหลุดยิ่งทำยิ่งสบายยิ่งทำยิ่งได้ประโยชน์
แล้วยิ่งเวลายาวมันยิ่งมันยิ่งหลุดมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือถามว่าทำงานสามสิบปีบางทีเกษียณแล้วยังไม่มีเงินเพียงพอจะเลี้ยงตัวเองเลยอ่ะแต่การเป็นนักลงทุนกลายเป็นว่ายิ่งแก่ยิ่งมีตังค์มากขึ้นคนยิ่งเคารพมากยิ่งมีมี
อืม
power มีสิ่งที่ตัวเองทำแล้วชอบมากขึ้นเรื่อยๆไงดังนั้นสิ่งนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราเนาะมันต้องศึกษากันเนาะหยกว่าไหมเรื่องการเป็นนักลงทุนจริงจัง
อืม เพราะก็อย่างน้อยก็เรียนเรื่องเรื่องโรงแรมทั้งชีวิตแล้วนะผมคิดว่ามันเราจะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุนบ้าง
ใช่ ใช่